มนต์ท่านอารยานมาให้ธรรมะ ธรรมะกลางสายฝนก่อนธรรมะอินโดเรนนะ นิมนต์เลยจะยังไงก็ได้ต้องมีฝนเป็นฉากละวันนี้ นะนิมนต์ครับ
ครับ คือได้รับโจทย์ต้องมีฝนเป็นฉากประกอบในนิทานหรือธรรมะข้อนี้ โจทย์ยากเลยนะเพิ่งได้โจทย์เมื่อกี้นี่เองโยมตอนฝนตก ตอนแรกฝนไม่ตกมีอีกโจทย์หนึ่งตอนนี้ฝนตกมีอีกโจทย์หนึ่งแล้ว <laughs> ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ง่ายดาย ดังนั้นเนี่ยมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟัง มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เธออกหักครับอาจารย์ วันหนึ่งเธอไปกินหมูกระทะกับแฟนเธอ แต่วันนั้นเนี่ยเธอตั้งใจเลี้ยงแฟนครับอาจารย์ ตั้งใจจะออกไป งานออกไปเที่ยวด้วยกัน แต่เลิกกันเพราะว่าแฟนเธอเนี่ยบอกให้เธอจ่ายค่าหมูกระทะครับอาจารย์ <laughs> เธอไม่ได้เจ็บเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่แล้วมันเกี่ยวกับฝนตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงฉากฝนครับ ใช่ เธอแบบเสียใจมากๆเลย เสียใจเจ็บใจเพราะว่าแฟนเธอคบกันมานี่ไม่ไม่เสียสละเลยพระอาจารย์ แบบแทนที่จะออกค่าหมูกระทะให้ เธอตั้งใจจะออกอยู่แล้วล่ะเพราะเธอเก็บเงินมาเป็นเดือนครับ เสร็จแล้วเนี่ย แฟนก็ทำแบบนี้เธอก็เสียใจ เธอก็เลยบอกเลิกเลย พอเธอบอกเลิกเสร็จเนี่ย เธอเนี่ยก็ไปหาเพื่อนคนหนึ่งครับอาจารย์ เธอไปหาเพื่อนคนหนึ่ง เธอร้องไห้เสียใจมาก she is very sad ครับ broken heart เนี่ยอกหักในหน้าฝนนะครับ เห็นไหมมีซีนของฝนเลยนะพระอาจารย์ อกหักในหน้าฝน เธอเสียใจมาก เธอก็เลยไปหาเพื่อนคนหนึ่ง เธอก็บอกว่าเพื่อน ฉันน่ะเลิกกับเขาแล้ว ไป ไปแบบ ไปทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นหน่อย พาฉันไปไหนก็ได้นะ พาฉันไปไหนก็ได้ เพื่อนก็พาไปที่ทะเลครับ ระหว่างนั่งรถไปฝนก็ตก อ่า ผมเพิ่มซีนฝนแล้วนะ ระหว่างนั่งรถไปฝนก็ตก เมื่อนั่งรถไปแล้วฝนตกเนี่ย พอไปถึงทะเลไปตรงชายหาด เมื่อไปถึงชายหาดแล้วเนี่ย เธอเนี่ยก็นั่งลงไป ผู้หญิงคนนี้เธอก็นั่งลงไปนะ เสร็จแล้วเนี่ย เธอก็นั่งลงไปอยู่พักหนึ่ง เธอนั่งลงไปตรงชายหาด แล้วเธอก็เขียนบางอย่างลงบนชายหาด เธอเขียนชื่อและความเจ็บปวดทั้งหมดลงบนผืนทรายบนชายหาดนั้น เธอนั่งเขียนชื่อแล้วก็เขียนความเจ็บปวดทั้งหมด ลงบนผืนทรายนั่นเอง ในตอนนั้นน่ะ ในตอนนั้นนั่นแหละ เพื่อนเธอก็ถามว่าเธอเขียนอะไร ผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่าฉันกำลังเขียนความเจ็บปวดทั้งหมดลงบนผืนทราย ในขณะนั้นนั่นเอง คนที่อกหักนั่นแหละ เธอก็ไปเขียนข้อความอีกข้อความหนึ่งลงบนหินครับ เธอเขียนลงบนผืนหิน ลงบนแผ่นหินอันนึง แล้วเพื่อนเนี่ยก็ถามว่าทำไมเธอถึงเขียนข้อความลงบนผืนหิน แล้วเธอก็บอกว่าที่เขียนข้อความลงบนผืนทรายนั่นแหละ ที่เขียนข้อความลงบนผืนทรายนั่นแหละเธอเขียนความเจ็บปวดลงไป เธอเขียนเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเธอลงไปบนผืนทรายเพราะอะไรเพราะผืนทรายที่เธอเขียนลงไปนั่นแหละ กาลเวลาสายลมมันจะพัดพาให้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผืนทรายนั่นแหละมันจะถูกพัดพาไปอย่างรวดเร็วครับอาจารย์ เธอจึงเขียนความเจ็บปวดลงบนผืนทรายเพราะทรายเนี่ยเขียนอะไรไปมันลบง่ายมันลบง่ายมากๆเธอพยายามจะทำให้ความเจ็บปวดสิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเธอเนี่ยให้มันลบเลือนไปกับผืนทราย แต่ข้อความที่เธอเขียนบนหินนั่นแหละเพื่อนเธอก็บอกว่าเธอเขียนอะไรอยู่บนหิน ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าก็เขียนชื่อเธอไง เขียนชื่อเธอบนหินเพราะเธอนั่นแหละเป็นคนที่อยู่ข้างๆฉันในวันที่เจ็บปวดที่สุดเธอนั่นแหละคือคนที่นำพาฉันเนี่ยให้สู้ต่อไปให้ไม่ท้อเธอคือคนที่มากับฉันในวันนี้ฉันจึงเขียนชื่อเธอไว้บนหินเพื่อที่จะจดจำเธอตลอดไปเพื่อที่จะจดจำว่าวันที่ฉันแย่ที่สุดเนี่ยเธอนี่แหละอยู่ข้างๆฉันเพื่อที่จะจดจำสิ่งดีงามนี้ไปตลอดฉันจึงเขียนชื่อเธอไว้บนหินส่วนเรื่องราวแย่ๆฉันเนี่ยเขียนไว้บนผืนทรายเพราะฉันอยากให้มันหายไปกับคลื่นเมื่อคลื่นมาฉันก็อยากให้มันหายไปเลยฉันไม่อยากให้มันอยู่กับฉันไปตลอด เราลองคิดดูว่าเราเนี่ย จดจำเรื่องแย่ๆเราจดจำเรื่องที่เจ็บปวด เราเขียนเรื่องที่เจ็บปวดไว้บนหินหรือไว้บนทราย เรื่องที่มันทำให้เราเจ็บปวดที่มันทำให้เราเสียอกเสียใจ เราเอามันไปเขียนไว้บนหิน เขียนไว้บนหินก็ยากที่จะลบออก เราก็จดจำมันไปตลอด หรือเราเอาไปเขียนไว้บนทรายถ้าเราเอาไปเขียนไว้บนทรายวันต่อวันเรื่องนั้นก็จะถูกสายน้ำแห่งทะเลพัดพาสิ่งที่เขียนบนทรายแล้วหายไป ดังนั้นเนี่ยชีวิตเราเราควรเลือกเขียนให้ถูกเรื่องแย่ๆสิ่งแย่ๆที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขที่ทำให้เราเป็นทุกข์หรือที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขเลย ที่มันทำร้ายเราเนี่ยให้เราเขียนมันไว้บนผืนทรายให้มันลบหายล้างไปกับสายน้ำในวันนี้ให้มันจบในวันนี้อย่าเก็บไว้ส่วนเรื่องที่งดงามความทรงจำดีๆให้เขียนไว้บนหินแล้วเรานึกถึงมันทีไรรอยยิ้มของเราก็จะปรากฏบนหน้านั่นเองหลังจากนั้นก็ฝนตกครับเมื่อฝนตกก็จบเลย
ฟังดูเหมือนจะลึกซึ้ง ดอกเตอรสันทัดลึกซึ้งไหม ก็ลึกอยู่นะ เรื่องดีๆเขียนไว้บนแผ่นหิน เรื่องไม่ดีเขียนไว้บนผืนทราย
ใช่ครับ
ตั้งชื่อว่าแผ่นหินและผืนทราย
ครับ
นี่ไม่ใช่แค่ลึกนะนี่เข้าขั้นโรแมนติกเลยนะ
ใช่
แต่คนส่วนใหญ่จะทำกลับกันนะ เรื่องแย่ๆไปสลักไว้บนแผ่นหิน
ใช่ครับ
ทำให้ลบไม่สูญ
ใช่
ส่วนเรื่องดีๆเนี่ยไปเขียนไว้บนผืนทราย
ครับ
จำได้ไม่นาน แล้วก็ลืมนะใครทำอะไรดีๆให้นะ แป๊บเดียวก็ลืมอะแต่ใครด่านี่จำเป็นเดือนเป็นปี
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าสลับกันนะ เรื่องดีๆจะรึกไว้บนแผ่นหิน เรื่องไม่ดีจะรึกไว้บนผืนทราย มันจะได้อันตรธานไปอย่างรวดเร็ว อาตมาภาพนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งนะ เมื่อหลายปีก่อนมีฝรั่งมาบวชอยู่ที่นี่ แล้วฝรั่งรูปนี้นี่เป็น perfectionist นะ คือว่าชอบปฏิบัติเคร่งมาก
ครับ
ไปทดลองปฏิบัติมาสี่ห้าสำนัก ไม่มีสำนักไหนที่ท่านพอใจเลย สำนักไหนก็ไม่ดีสำนักไหนก็ไม่ดีสำนักไหนก็ไม่ดี จนมาอยู่ที่นี่ ผมก็ปล่อยให้ปฏิบัติเอาตามใจชอบ ปรากฏว่าท่านก็ไปดูคลิปครูบาบุญชุ่ม
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าเอาละ ผมจะปฏิบัติอย่างนี้เลยผมจะเป็น magic monk
อืม
เอออยากจะเป็นครูบานะ magic monk ท่านก็เลย ไม่สวมรองเท้า <coughs> ห่มจีวร สีแดงนะสีแดงกำๆเลยอ่ะ
ครับ
เหมือนพระป่า ฉันมื้อเดียว แล้วไม่นอนในกุฏิ เอากลดไปปักกลดที่ใต้ต้นโพหนึ่งพรรษาเลย
ครับ
อยู่ไปได้สักเดือนกว่าๆนะ เวลามาฉันข้าว ท่านก็ไม่ยอมพูดด้วย หน้าก็ไม่เงย เพราะว่าท่านปฏิบัติเคร่งมาก อยู่มาวันหนึ่งท่านก็มากระซิบว่า นี่ท่านเป็นฝรั่งนะ ท่านก็บอกว่า ผมว่าตอนนี้ ฌานผมใกล้ครูบาบุญชุ่มแล้ว
อืม
อืม <coughs> ผมก็ถามว่าใกล้ยังไงท่านบอกว่า ผมรู้สึกว่าผมไม่กลัวผีอีกต่อไป เวลาภาวนากลางคืนถึงตีหนึ่งตีสองใต้ต้นโพก็ไม่กลัวผี ผมก็เลยได้แต่โมทนาสาธุกับท่าน
ครับ
บอกท่านว่าขอให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไวๆนะท่านยิ้มกรุ้มกริ่มเดินกลับไป แล้ววันรุ่งขึ้น ท่านตื่นมาตอนเช้าตีห้า ท่านรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง นุ่มๆอยู่ นุ่มๆอยู่ที่ต้นขาอ่อนของท่าน
ครับ
ตอนท่านนั่งสมาธินะ
อืม
มันมีบางสิ่งบางอย่างมันมันหยุ่นหยุ่นนุ่มๆนะเคลื่อนไหวอยู่ตรงขาอ่อนของท่าน ท่านก็เลย เปิดสบงดู ปรากฏว่าเป็นบิ๊กสไปเดอร์แมน <laughs> แมงมุมยักษ์
ครับ
อะไรกัน แมงมุมยักษ์ตัวเท่าลูกไข่นี่
โอ้โห
มันอยู่ในขาอ่อนท่านเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก
ครับ
เห็นไหมฝนมาละ
มีสากฝนแบบนี้ก็ได้เหรอ
เมื่อคืนฝนตกไง เออเมื่อคืนฝนตกแมงมุมยักษ์มันก็เลยหาที่อบอบอุ่นใช่ไหมดรสันทัด
ครับ
มันเข้าไปตอนไหนก็ไม่รู้มันคงจะนอนกับท่านทั้งคืนไง
ครับ
พอท่านตื่นมาท่านก็นั่งสมาธิเลยปรากฏว่ามันก็ยุ่นยุ่นนุ่มนุ่มอยู่ที่ขาอ่อนท่าน
ครับ
ท่านเปิดพวกออกมาโอ้โหเป็นแมงมุมยักษ์ ท่านตกใจสุดขีดวิ่งออกจากกลดเลย สบงจีวรหลุดลุ่ยเป็นจีเปลือยออกมาหน้าวิหารหลวงเลย นั่นแหละ นะ ตอนเช้ามาพอมาฉันข้าว ท่านก็เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง ผมก็เลยบอกว่าโอ้ ตอนแรกไอคิดว่ายูเป็นอริยสงฆ์ แต่ตอนนี้นะไอรู้แล้วว่ายูยังไม่ได้เป็นอะไรเลย <laughs> ท่านก็ถามว่า ทำไม ผมก็เลยบอกว่า พระอรหันต์นะ ท่านไม่มีความกลัวตาย ถ้ายังกลัวตายอย่างนี้นะ อย่าว่าแต่กลัวหอกดาบแหลนเหลามีดปืนเลยแค่แมงมุมยักษ์เนี่ยก็วิ่งป่าราบเนี่ย เพราะฉะนั้นกิเลสยังอยู่ครบเลย ท่านก็เลยหน้าจ้อยไปเลย นี่แหละวิธีวัดอริยบุคคลนะโยมนะ ถ้าฟ้าแลบฟ้าร้องยังตกใจอยู่ เห็นงูเห็นสัตว์เห็นแมลงสาบก็ยังตื่นเต้นตกใจอยู่ เห็นแมงมุมยักษ์ก็วิ่งป่าราบอยู่ นี่คือกิเลสพื้นฐานเลย ยังคงรักตัวกลัวตายอยู่ นะจิตยังไม่กล้าแข็งอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังไม่ได้เฉียดใกล้ความเป็นอริยบุคคลเลย นี่คือวิธีวัดอริยบุคคลอย่างหนึ่งนะ ถ้ายังสะดุ้งกลัวอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อริยะหรอก ไม่ใช่อรหันต์ด้วยต้องบอกว่าเป็นอรหมุนนะไม่ใช่อรหันต์นะ
อารมุน
เอออรหมุนคืออรหันต์อ่ะหันไปหันมาอันนี้อรหมุนก็หมุนไปหมุนมายังไม่ได้เป็นอรหันตบุคคลผู้ไกลกิเลสใดๆทั้งสิ้น ปรากฏว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาพระฝรั่งเจียมตัวมากเลยท่านเพิ่งรู้ว่าอันที่จริงท่านยังมีความกลัวอยู่เต็มหัวใจ แต่ว่าที่ท่านเข้าใจผิดว่าท่านไม่กลัวอะไรแล้วเพราะมันยังไม่ถูกพิสูจน์มันยังไม่ถูกท้าทายจิตก็เลยสงบเหมือน เหมือนหินที่มันทับหญ้าเอาไว้พอยกหินออกหญ้าก็งอกตามเดิม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาแบ่งปันกันว่าใครก็ตามที่กำลังฝึกสมาธิภาวนาอย่าชะล่าใจไป พระพุทธองค์บอกว่าตราบใดที่ยังไม่ได้นิพพาน อย่าชะล่าใจเพราะการปฏิบัตินั้น มันหลอกลวงเราได้ นะมันหลอกลวงเราได้ทำให้เราเคลิ้มทำให้เราอิ่มทำให้เรา ยินดีปรีดา ทำให้จิตนั้นนิ่งทำให้จิตนั้นใสเพราะมันยังไม่ถูกพิสูจน์บางทีภาวนาอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวสดชื่นรื่นรม ตัวเบาจิตเบาก็คิดว่าบรรลุโน่นนี่นั่น พอเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอเจอแมลงสาบสะดุ้งนะวิ่งป่าราบวิ่งหนีกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเวลาภาวนาไปนี่อย่าเพิ่งภูมิใจ อย่าเพิ่งหลงตัวเองง่ายๆว่าเป็นอริยบุคคล ตราบใดที่ยังไม่ได้ผ่านการพิสูจน์อย่าเพิ่งวางใจตราบใดที่ยังไม่ถึงนิพพานอย่าเพิ่งชะล่าใจนี่เป็นคำเตือนของพระพุทธองค์
สติเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมทุกท่าน ที่รับชมและรับฟังอารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤตในเช้าวันนี้ ก็จะ ยกนิทาน ซึ่งเข้ากับบรรยากาศในการที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้รับชมและรับฟังในขณะนี้เห็นได้ว่าที่มูลนิธิไร่เชิญตะวันที่จังหวัดเชียงรายในขณะนี้ฝนตกพรำๆถือว่าเป็นช่วงบรรยากาศที่เย็นสบาย ก็ขอยกนิทาน ในสมัยพุทธกาลซึ่งเป็นนิทานชาดกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวันก็ได้ปรารภ นิทานชาดก ของกระต่าย ตัวหนึ่งว่าปรารภถึงบุรุษคนหนึ่งที่ถวายทานนะทั้งทั้งเนื้อทั้งตัวเลยเขาเรียกว่าหมดตัวเลยแล้วก็พระองค์ท่านก็ได้ยกนิทาน ชาดกเรื่องหนึ่งก็คือกระต่าย ในสมัยหนึ่งเนี่ย ในป่าแห่งหนึ่งก็จะมีสัตว์สี่สหายแล้วว่าสัตว์สี่ตัวนะ ในบรรดาสัตว์ที่เป็นเพื่อนกันก็จะมี มีกระต่ายมีสุนัขจิ้งจอกมีหมาใน มีสุนัขจิ้งจอกมี ลิงแล้วก็นาคนะ ทั้งสี่ตัวนี้เป็นเป็นเป็นเพื่อนกันและในบรรดาสัตว์ทั้งสี่ตัวนั้นก็ได้แต่งตั้งให้กระต่ายเป็นหัวหน้า และ
จะจะมีฝนไหม
วันหนึ่งเนี่ย และวันหนึ่งเนี่ยกระต่าย กระต่ายก็เลยประชุมเพื่อนๆว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เป็นวันอุโบสถนะ เป็นวันอุโบสถ เพราะว่า เรา จะทำบุญนะแบ่งปัน และ สัตว์ ทุกชนิดก็หาอาหารนะ และนาคเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นช่วงเข้าพรรษานะ ฝนตกพรำๆนาคก็เลยหาโอกาสนี้ไปที่ริมแม่น้ำ เพราะว่าในขณะนี้ชาวประมง ชาวประมงกำลังหาปลาอยู่นะ ชาวประมงกำลังหาปลาอยู่ในขณะที่ชาวประมงหาปลานี่กำลังง่วนหาปลาอยู่นั้นน่ะ นาคก็วิ่งไป ไปถึงชายหาด แล้วก็ร้องถามว่านี่ปลาของใครครับนะร้องถามก่อนนะนี่ปลาของใครครับนะ นี่ปลาของใครครับ ปรากฏว่า ไม่มีใครตอบรับนะ ชาวประมงเนี่ย ที่กำลังหาปลาที่ฝนตกพลำๆเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องของนาค นาคก็สรุปเอาว่า ปลา ที่ตัวเองเจอนั้นปลาตะเพียนที่ตัวเองเจอนั้นไม่มีเจ้าของ ในที่สุดนาคก็คาบปลานั้นไป ไปอยู่สี่แยกเพื่อที่จะรอคอยคนเดินทางมานะ ทีนี้ ลิง ลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินผลไม้ ก็เข้าไปในหมู่ในป่าแห่งหนึ่งนะเขาก็ไปเอามะม่วงนะ ก็เด็ดมะม่วงมา เอามาส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บไว้อีกส่วนหนึ่งก็ เพื่อที่จะแบ่งให้กับ ผู้คนแล้วถึงตัวเองถึงจะสามารถกินได้ ก็ไปอยู่สี่แยกไฟแดงสี่แยก เรียกไม่เรียกไม่ใช่สี่แยกไฟนะสี่แยกคนที่เดินทางไปมาเพื่อที่ที่จะแบ่งผลไม้ที่เขา อ่าสมัยนั้นมีสีมีมีรถไฟนะอาจารย์ <laughs> สี่แยกไฟแดงนะหมายถึงว่าสี่แยกคนเดินทางเมื่อมีคนเดินทางผ่านไปมา ลิงก็เตรียมผลไม้เพื่อที่จะแบ่งนะ อ้าวสองตัวแล้วทีนี้ หมาในนะเรียกว่าสุนัขจิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกนี่เป็นสัตว์ที่กินเนื้อก็เข้าไปในหมู่บ้าน และพอเข้าไปถึงในหมู่บ้านปรากฏว่า พอดีคนเดินทางเขาทำอาหาร และอาหารเศษอาหารก็ ก็ค้างอยู่นะยังไม่หมดแล้วหมาในก็เข้าไปแล้วก็ เรียกร้องถามว่า อาหารนี้เป็นของใครครับนะอาหารนี้เป็นของใครครับ อาหารนี้เป็นของใครครับ ปรากฏว่าไม่มีใครตอบรับ ในที่สุดหมาในก็นำหม้อเนื้อนั้นไปเตรียมไว้ก็ไปอยู่สี่แยกเหมือนเดิมนะโยมนะเพื่อต้องการแบ่งให้กับ คนที่เดินทาง และสุดท้าย มาถึงคิวของกระต่าย กระต่ายน้อยนะเป็นสัตว์ที่กินหญ้ากิน ผลไม้แปลว่ากินแครอทเป็นหลักกินหญ้า ทีนี้จะเก็บหญ้าเอาไว้ให้กับคนเดินทาง และแบ่งปันเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ ในที่สุดกระต่ายน้อยก็สรุปว่า จะใช้ร่างกายใช้ชีวิตของตัวเองนั่นแหละ เป็นอาหาร ให้กับคนเดินทาง ไม่ว่าใครจะเดินทางมาเขายกสละชีวิตของเขา ให้เป็นอาหารให้เป็นทานแก่คนที่เดินทางสัตว์ทั้งสี่ตัวนี้บำเพ็ญทานด้วยกัน และก็ไปอยู่ตรงสี่แยกเพื่อที่จะรอคอยคนเดินทางมา และ ด้วยความดีของสัตว์ทั้งสี่ตัวนี้ ก็ทำให้เขาเรียกว่าร้อนไปถึงพระอินทร์นะ พระอินทร์ก็เลยจำแลงแปลงร่างเป็นคนเดินทาง ซึ่งเขาเรียกว่า อดอาหาร เป็นคนหิวกระหายเดินทางมา ก็ เดินทางมาถึงเจอสัตว์ สัตว์ตัวแรกนะ สัตว์ตัวแรกก็คือ นาคนะนาคซึ่งมีปลาตะเพียนอยู่ ก็มาหาพ่อนาคเอ๋ย เจ้ามีอะไรให้เราได้พอประทังชีวิตไหมเราเดินทางไกล ตั้งแต่เช้าแล้วไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนะ นาคก็เลยบอกเอาสิเรามีปลาตะเพียนทั้งเจ็ดตัวนะ ท่านเอาไปเลยครึ่งหนึ่งเราจะเก็บไว้ครึ่งหนึ่งนะ พอเสร็จแล้ว คนเดินทางที่จำแลงแปลงร่าง มาจากพระอินทร์ก็เดินทางต่อนะ พอเดินทางต่อไปก็ ไปเจอลิงนะ ก็ถามลิงอีกว่าเจ้าลิงเอ๋ย เราเดินทางไกลตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเจ้าพอจะมีอะไรให้เราประทังชีวิตและเดินทางต่อไปได้ไหม เจ้าลิงบอกมีสิเรามีผลไม้อยู่จำนวนหนึ่งอ้าว ท่านแบ่งเอาไปสินะ ในที่สุดก็ คนเดินทางก็ได้ มะม่วงจากลิงนั้นก็เดินทางต่อ เดินทางไป อีกที่แห่งหนึ่งก็ไปเจอ ทีนี้ <coughs> มันมีลิงมันมีหมาในลืม
เราจะลืม
ตัวสุดท้ายเลยนะ ตัวตัว
นาคนาคนาค
<coughs> นาคนาคไปแล้วครับนาคลิงแล้วก็
กระต่าย
กระต่ายครับตัวสุดท้ายครับ ไปเจอที่ไปเจอกระต่ายนะ กระต่าย เนื่องจากว่าไม่มีอะไรเป็นอาหารให้กับคนเดินทางคนเดินทางเดินเดินทางไปถึงเจ้ากระต่ายตัวน้อย คนเดินทางก็ถามว่าเจ้ากระต่ายเอ้ย เจ้ามีอะไรให้เราได้ กินเพื่อที่จะประทังชีวิตในการเดินทางต่อได้ไหม กระต่ายน้อย บอกว่าเราไม่มีอะไรที่จะให้ท่านนะ เพียงแต่เรามีร่างกาย ที่จะสละเป็นอาหารให้กับท่านทั้งเนื้อทั้งตัวเราเนี่ยเป็นอาหารให้ท่านได้ ในที่สุดนะพระอินทร์ก็เนรมิตไฟขึ้นมา กระต่ายน้อยก็โดดลงไปกองไฟ พอกระโดดไปที่กองไฟก็ กระต่ายน้อยก็ไม่เป็นอะไรกระโดดไปครั้งที่สองก็ไม่เป็นอะไรกระโดดไปครั้งที่สามก็ไม่เป็นอะไรและในที่สุด พระอินทร์ก็ปรากฏตัวว่าสิ่งที่เราทำและทดสอบเจ้าทั้งสี่ตัวนั้นก็เพื่อนะ ก็เพื่อให้รู้ว่าการตั้งใจทำคุณงามความดีของเจ้านั้น เจ้าตั้งใจอย่างแท้จริงหรือเปล่า นี่คือคุณงามความดีของเจ้า ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระอินทร์ได้ประกาศคุณงามความดีของกระต่ายน้อยได้ปรากฏในดวงจันทร์นี่คนที่ทำความดีเพื่อผู้อื่นสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเองเพื่อผู้อื่นเรียกว่าทำความดีด้วยความยิ่งใหญ่นะ ฝึกหัดพัฒนาตนเองสัตว์ทั้งสี่ตัวนั้นฝึกตนเองเขาเรียกว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและกระต่ายนั้นเป็นผู้ที่ทำด้วยการบำเพ็ญประโยชน์โลก เพื่อ สละชีวิต ให้กับคนอื่น เหมือนกับคนหลายๆคนที่ทำความดีเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นก็ฝากนิทานธรรมในเช้าวันนี้ให้กับญาติโยมนำไปคิดพิจารณาต่อก็ขอเจริญพร
อนุโมทนาดร.พระมหาสันทัด ที่แบ่งปันเรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ของการเบิกบานในการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ตอนนี้เป็นช่วงปุจฉาวิสัชนานะ นิมนต์ท่านอารยันได้ตอบ ปัญหาที่ญาติโยมถามเข้ามา นิมนต์ครับ เอาแล้วเรามาจบที่ท่านอารยันก็แล้วกันนะนิมนต์สรุปธรรมะในยามเช้าวันนี้ซึ่งเราตั้งโจทย์ไว้ว่าเป็นธรรมะ in the rain ธรรมะกลางสายฝนนะ นั่นอยากให้กล้องแพนไปตรงโน้นนิดหนึ่งนะนะดูดิเห็นไหม หมอกเมฆเนี่ย ที่มันตกลงมาแล้วมันก็คืนกลับไปนี่คือวัฏจักร วัฏจักรของสรรพสิ่งล้วนอิงอาศัยกันเห็นไหมในธรรมชาตินะมันมีการให้การรับอยู่ตลอดเวลาเราเคยสังเกตไหม มีการให้ นะ ฟ้าให้ฝน และดินนะรับน้ำแล้วดินก็ไม่เก็บไว้นะ รับแต่พอกินพอใช้และดินก็คืนน้ำให้กับฟ้าด้วยการปล่อยให้ระเหยคืนกลับไปเป็นเมฆ แล้วเมฆก็จะเคลื่อนไปตกที่อื่นต่อไปไปทำให้ป่าผืนอื่นๆของโลกสดชื่นรื่นเย็นต่อไปนี่ธรรมชาติสอนเราว่าในธรรมชาติมีทั้งการให้และมีทั้งการรับ เราจะรับตลอดไม่ได้ เราต้องรู้ว่ารับมามากมายแล้วเราต้องให้คนอื่นบ้าง คนไหนรับอย่างเดียวไม่ให้คนนั้น ถือว่าไม่รู้คุณค่าของผู้อื่น คนไหนให้อย่างเดียวเลยไม่รับบ้างก็ถือว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้คนอื่นได้ทำคุณงามความดีฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่จะให้และเมื่อไหร่จะรับ นะธรรมชาติกำลังสอนเราอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว เอาละจ้าวันนี้นิมนต์ท่านอารยันสรุปและให้ศีลให้พรญาติโยมครับ
เมื่อกี้ตอนเปิดรายการเนี่ยจะเห็นแล้วว่าตอนเปิดรายการนี้ฝนตก ฝนตกเป็นใหญ่เลยครับ ตกมากๆเลยตกเยอะ very เยอะเลยแหละ แต่ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ฟ้าหลังฝนได้ปรากฏขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าฝนมันไม่ได้ตกทั้งวัน พายุไม่ได้โหมกระหน่ำทั้งปี แต่ถ้าเราอดทน ถ้าเราสู้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมให้สายฝนมรสุมแห่งชีวิตนั่นแหละ มาทำร้ายเราจนเราย่อยยับไป ลองดูตอนนี้สิ ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ สายฝนมันก็ผ่านไป แต่ภูเขาลูกนั้นก็ยังอยู่ ตอนแรกภูเขาลูกนั้นมองไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำ เพราะเมฆมันบัง เพราะสายฝนมันโหมกระหน่ำ แต่เมื่อสายฝนผ่านไป ภูเขาลูกนั้นก็ยังอยู่ ยังไม่พอภูเขาลูกนั้นได้เติบโตขึ้นอีกด้วย เติบโตขึ้นจากอะไร เติบโตขึ้นจากสายฝนที่ชุ่มฉ่ำ ต้นไม้ได้เติบโตขึ้นได้รับน้ำฝน เหมือนชีวิตเราอุปสรรคความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นบทเรียน มันเป็นครูที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เติบโตขึ้น แล้วเก่งยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นทำอุปสรรคในชีวิตให้เหมือนน้ำฝน ตอนแรกมันอาจจะหนักพายุโหมกระหน่ำ แต่เมื่อผ่านไปน้ำฝนได้ตกลงสู่ผืนดิน ตรงนั้นแหละเราได้เติบโตแล้ว เราได้เติบโตแล้วนั่นเอง เดี๋ยวภาคเช้านี้เราต้องให้พรแล้วปิดรายการนะครับเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้โยมทั้งหลายนะอายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัยจากมหันตภัยโควิดโดยทั่วหน้ากันและใครก็ตามที่ร่วมบริจาคเข้ามายังโครงการบุญบ็อกซ์ของเรา ก็ขอได้รับการอนุโมทนาจากอาตมาภาพทั้งสามรูป ขอทุกท่านทุกคนจงสมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ